สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ค่ะ
ก็เข้ามากันได้นะครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ อืม กดแชร์ออกไปสิ อะไรแชร์
หืม มีอะไร
จะแชร์ออกยัง ยังแชร์แท็กคนต้องต้องแชร์ก่อนถึงจะแท็กออกคนออกได้อีก มาครับกดแชร์ออกไป เพียงคนละเก้าพัน เก้าร้อย
ไม่มีใครเข้ามา
รายการของเราในรอบนี้
ท็อปแชร์ยัง
เนี่ยแชร์แล้ว เร็วเซ่ เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น
กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
ชื่อเล่น
คำถาม
กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว ชีพแล้ว
อยู่ๆก็ คันคอ
อืมจะกินน้ำไง
สงสัยถึงเวลาต้องเปลี่ยนไพ่แล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
ไพ่อันเนี้ยมันดำแล้ว
ทนมันทนทรมาน <laughs> ทรมานเนี่ย
มันมีรอยไอ้นี่ด้วยนะเห็นป่ะอย่างเงี้ย
อืมรู้แล้วมันเก่าแล้วมันถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวต้องหาไพ่ใหม่มาเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปหาไพ่ใหม่ทดแทน
เวลาเวลาจะใช้ไพ่เราควรเราควรจะต้องล้างมือก่อน
มาแล้ว กุ้งเหรอสี่ห้า สามี เยเปิล
เดี๋ยวก่อนได้ไหมอ่ะ
อ่าท่านอาจารย์โอบอกเดี๋ยวก่อนนะครับนะ กดแชร์ออกไปแซ่
กดอยู่ค่ะ
แล้ว
อ่ะได้ละเอามา
คนละ
ใครบ้าง
แล้ว
เขาเขียนว่าเขาชื่อกุ้งกุ้งอ่ะ
อืมอืม
สี่สิบห้า สามีญี่ปุ่นตอนนี้ยังรักเราไหมคะ
ยีสามีญี่ปุ่นรู้สึกดีกับเราไหมตอนนี้นะก็ยัง
รักเราไหม โอ้ ไพ่รักรักค่ะรักมากนะคะ ในฐานะคนในครอบครัวเลยล่ะ
ถ้าอยากให้รักมากๆนะครับ
เป็นไพ่แต่งงานขึ้นมานะคะ
ถ้าอยากให้รักมากๆนะครับต้องบูชาอินมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมนะ ผัวรักผัวหลงสมานพลังล้าวคืนพลังรัก นะครับนะโดยท่านอาจารย์โอนะไปแล้วครับ
โอ้ยคันตาเว้ย
นะ อุปสรรคเยอะนะครับนะเย็นนี้
มันคันแล้วมันขยี้ตาแม่ต้องใช้ทิชชู่เช็ด มาค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู แล้วพิมพ์คำว่า แชร์แล
แชร์แล้้
ว
ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์ออกไป เพียงคนละเก้าพัน
เก้าพัน
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าสิบเก้าแชร์
แล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล
แชร์แล้ว
้ว
ชื่อเล่นคำถามให้อายุมาด้วยก็ดีนะคะ
อืม
เลิกมาเป็นเส้นเล็กเลยอะ
อืม
โอ้ผมไม่ติดโควิดใครมาแล้วเนี่ย
อืม
แค่ไอแค่นี้อะภาษาจะแดกแล้ว
อืม
อะไรนะ ฝีดาษลิงเอ่ย
ออย
โควิดเอ่ย
ถ้าห้อย
ออยคนคุยชื่อบูม เขาได้คุยกับเราคนเดียวไหมคะ
ไม่ดูนะครับคำถามแบบนี้
ว่ายังไงก็ไม่ดูนะคะ
หาเรื่องครับคำถามหาเรื่อง
เอาเอาข้ออื่นได้ไหมเอาถามเรื่องอื่นได้ไหม
ถ้าคำถามหาเรื่องแบบนี้เราไม่ดูนะครับนะอืม
คือเอางี้ อาจารย์โอ้เข้าใจคนถามอ่ะไม่ได้คิดอะไรเยอะว่าอยากรู้อะไรก็ถามมาแต่ว่าคนตอบเนี่ย
ลำบากใจนะครับนะ
นะคะ จะต้องพบกับอะไรบ้างรู้ไหมถ้าเกิดตอบคำถามนี้ไป
อืม
หนึ่งเราไม่รู้ว่าข้อเนี้ย มันจะออกมาหัวหรือก้อยมันจะออกดีหรือไม่ดีถ้าออกไม่ดีคุณก็ไม่สบายใจคุณก็ไปทะเลาะกับเขา แล้วเราก็บาปหมอดูที่มีจรรยาบรรณจะไม่ดูให้คนแตกแยกกัน
อืม อืม
คำถามอะไรที่บางทีไม่ควรถามจะ เอางี้ ดูส่วนตัวดูได้แต่ว่ามีค่าครูทักแชทมาได้ถ้าสนใจนะคะขอข้อมูลก่อนดู แค่นี้แล้วจบถามเรื่องอื่นนะคะคุณออยแชร์แล้วนะคะมีสิทธิ์ถามนะคุณหมิวไม่ได้แชร์ กลัวโอกาสท้องก็ไม่ดูค่ะเอาบอกเขาไปใครไม่ท้องท้อง
เรื่องท้องผัวมีคนอื่นไหมไม่ดูแล้วถามว่าเรื่องลี้ลับเรื่องว่าญาติตายไปไปไหนอะไรเงี้ยเราไม่ดูเราดูข้างหลังข้างหลังนู่นไอ้เรื่องท้องถ้าคุณอยากรู้จริงคุณไปหาหมอสูนะสูตินารีแพทย์อะชัวร์ชัวร์กว่าเยอะเพราะว่าเขามีกล้องส่องเอ็กซเรย์หรือถ้าคุณไม่ไม่แน่ใจคุณก็ไปจ้างเขาอะเก็บอสุจิแล้วฉีดเข้าไปเลยจะได้จบเรื่องง่ายสุด
เขาไปรู้ได้ยังไงว่าเขาทำกันยังไงอ่ะ
ก็เคยดูในหนังไง
เขาไม่ใช่ว่าเขาเอาไข่กับอสุจิมาผสมกันข้างนอกแล้วให้ฉีดเข้าไปใน
ฉีดนั่นแหละนั่นแหละ
ไม่ใช่เหรอ
ก็บางคนเนี่ยเขาตายอันนี้อิสราเอลนะเกิดเกิดขึ้นที่อิสราเอลคือผัวตายแล้วเขาเขาร้องต่อศาลบอกว่าให้เก็บน้ำเชื้อมาเพื่อมาฉีดเขาเขาจะได้มีมีเชื้อต่อไป
อืม อืม แต่แฟนตายแล้วอะ
ใช่
อยากได้อสุจิ
อยากได้อสุจิอันนี้เรื่องจริงนะมันมีมัน้มีหลายเคสเพราะฉะนั้นน่ะ
โอ เฮ้ยแล้วเขาเขาตายไปแล้วอสุจิเขาไม่ตายตามเหรอ
มันถามว่าไม่ตายไหมมันมันยังอยู่อีกสักพักหนึ่ง
เหรอ
มันอยู่ได้พักหนึ่ง มันคือเซลล์ทุกอย่างมันตายแต่เชื้อถามว่าเชื้ออสุจิมันตายไหมมันก็จะตายมันภายในสี่ห้าวันอ่ะ
เฮ้ย
อืม
เอาเร็วใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วช่วยเล่นคำถามนะคะ
คนนะคนนะชอบแบบมามามาถามแล้วเวลาคำถามเนี่ยมันหาเรื่องอ่ะผัวมีคนอื่นไหมไอ้นู่นไอ้นี่ไหมไปดูข้างหลังดีกว่า
ไม่หรอกอันเนี้ยสามีญี่ปุ่นน่ะดูแล้วแต่ยังรักนะคะแล้วก็คนชื่อบูมเนี่ยเขาบอกว่าได้คุยกับเราคนเดียวไหมเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าคุณถามว่ามันมันเหมือนกับว่าคุณถามว่า
จอหาเรื่องแล้ว
เขามีคนอื่นไหมนั่นแหละ
คำถามมันจ่อหาเรื่องแล้วพอพอจ่อหาเรื่องเสร็จหมอดูโดนด่าผมอยู่ตรงนี้มาโดนด่าแล้วนะเงินก็ไม่ได้ก็โดนด่ากันตลอดอ่ะถึงบอกไงว่าถามมาถามให้คิดกันสักหน่อยนึงนะอย่างเช่นว่าถ้าจะท้องเนี่ยคุณไปหาหมอสูดีกว่าชัวร์กว่าเยอะเลยนะยิ่งอายุมากเท่าไหร่ยิ่งหมอสูชัวร์เลยนะ เออ
ดูดวงส่วนตัวมีค่าครูถามได้ทุกข้อทุกเรื่องนะคะ
อ่าถ้าอยากถามจริงๆมาข้างหลังครับนะขอดูแบบพลังจิตชั้นสูงสุดพิเศษนะครับนะเริ่มต้นที่คำถามละสองร้อยบาทแต่ถ้าดูดวงไพ่ยิปซีทั่วไปหนึ่งร้อยบาทนะครับมาข้างหลังไมค์นะครับนะแล้วก็มีแบบสิบห้านาทีแบบครึ่งชั่วโมงและแบบหนึ่งชั่วโมงมีแบบพลังจิตด้วยติดต่อดูดวงได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่งครับ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้านะ
เอายัง
เอาดิเดี๋ยวมาดู
อ๋อมถ้าขอเงินแฟนเก่าเขาจะให้เราไหมคะ จะเอาไปจ่ายเรื่องเรียน ขอเงินแฟนเก่าเขาจะให้เราไหม
ดูตามหน้าไพ่นะครับนะตอบตามหน้าไพ่ไปชัดๆนะครับนะไม่ให้ครับ เพราะมันคือแฟนเก่าไปแล้ว แล้วเขาต้องมีภาระใช้จ่าย ตัวเขาเองก็ภาระรัดตัวเมื่อกี้เนี้ยไพ่ขึ้นดาบนะ
เขาจะไปจ่ายเรื่องเรียน
อืม
แสดงว่าเขาเรียนอยู่
อืม
แฟนเก่าก็อาจจะเป็นแบบเรียนเหมือนกันป่ะหรือยังไง
ไม่รู้ เขาเองก็มีภาระรัดตัวไพ่ว่างั้น
ไพ่เขาบอกมีภาระน่ะ
อืมนะ
แต่ว่าเขาไม่รู้ เราไม่รู้ว่าเขามีครอบครัวหรือยังหรือภาระดูแลที่บ้านหรืออะไรยังไง
กดแชร์ออกไปครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
อย่างน้อยไพ่ใบนี้ก็บอกได้ว่าเขาอาจจะติดหนี้มีหนี้สินอยู่ก็ได้
ภาระเขารัดตัวอยู่นะอืม
คุณหญิงสี่สิบห้าเอ่อไม่ได้แชร์ค่ะ
ไม่มีผู้แชร์นะครับนะเดี๋ยวทำผู้แชร์ให้ดูก็ได้
อีกกี่เดือนจะย้ายจะย้ายจุดงานมีโอกาสย้ายไหมคะ เราดูสามวันนะคะ ไม่ได้ดูหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนนะ
อืม
ถ้าเกิดว่าอยากจะดูเป็นเดือนให้
มาดูข้างหลังครับแบบเป็นส่วนตัวครับนะเราดูแค่สามวัน
ทักแชทมามีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะ
อืม
คำถามละหนึ่งร้อยบาท คำถามพลังจิตสองร้อยบาท
คือคำถามอะตั้งกันน่ะเราดูแค่ปัจจุบันเราไม่ได้ดูแบบลึกขนาดนั้นถ้าอยากดูลึกๆดูดีๆมาข้างหลังดีกว่าครับนะส่วนตัวเริ่มต้นด้วยหนึ่งร้อยบาทไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทโดยมีผมอาจารย์ท็อปดูแล
จริงๆคำถามไพ่ยิปซีอะค่ะหนึ่งเดือนกี่อีกกี่กี่เดือนอีกกี่วันอีกกี่ปีอะไรพวกเนี้ยเขาไม่ค่อยตอบหรอกเขาจะให้คุณกำหนดมาเลยอย่างเช่นคุณถามว่า
อืม สามวันนี้
ภายในเสือภายภายในสามวันนี้ข้างหน้านี้ดูแค่นี้นะดูสามวันนี้
อืม
ภายในสามวันนี้คุณจะได้เงินไหมหรือว่าภายในสามวันนี้คุณจะได้งานที่ไปสมัครไว้ไหมอะไรอย่างนี้แล้วแต่นะคะ
อืม
คุณโบก็ไม่ได้แชร์นะคะแฟนที่เพิ่งเริ่มมีโอกาสกลับมาคบไหมแต่ไม่ได้แชร์ค่ะ
ไม่ได้แชร์นะครับนะขอผู้แชร์นะครับ
อืม เสียดายคุณออยน่าจะถามใหม่นะคะเพราะว่าแชร์แล้ว
จะดูเวลาก่อนนะสิบสองนาทีแล้วนะ เอาละเวลาก็หมดแล้วนะผมเองก็ขี้เกียจคอยคน คือให้แชร์ก็ไม่ค่อยอยากจะแชร์พิมพ์กับพิมพ์ถามอย่างเดียว
ถามอะไรที่เราตอบไม่ได้บางทีเราก็เครียดนะ
อืมเอาละเวลามันหมดแล้วนะเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมก็จะไปแล้วนะ ก็ยกป้ายยกอะไรไปแล้วนะ เข้ามากันได้นะครับนะ เข้ามาได้นะครับนะเอาละไปแล้วนะครับนะหมดเวลาแล้วอืม